สวัสดีครับผม Face to See You นะครับ มาพบกับการ review ของเจ้า Oppo Joy ไฟว์ กันนะครับ หรือว่า Joy ห้า นั่นเอง ซึ่งด้านหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีระบุอยู่ว่ามีทั้งหมด สิบหก จิกนะครับ เออในหน่วยความจำของมัน ในเจ้า Oppo ตัวนี้เนี่ยเปิดตัวที่ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งออกมาเมื่อไม่ไม่นานนี้เอง ก็จะมี สอง สีด้วยกันก็คือมีสีดำน้ำเงินกับขาวทองนะครับ ตัวของผม เดี๋ยวไว้ไปลุ้นกันว่าจะเป็นสีอะไร ด้านข้างๆก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะเป็นโลโก้ เอ่อ เป็นโลโก้นะครับผม โลโก้กับรุ่น ส่วนตัวนี้มาดูด้านหลังก็จะมีระบุไว้ว่าหน้าจอ สี่จุดห้า นิ้ว กล้องหลัง แปด ล้าน กล้องหน้า สอง ล้านนะครับ น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัม เอ้ย หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า กรัมนะครับ นี้รวมแบตแล้ว ด้านข้างก็ไม่มีอะไร เรามาแกะกันเลย อืม จริงๆเราใช้งานไปแล้วล่ะ อันนี้ก็เอามาใส่กล่องใหม่ อันนี้ก็กล่องดูสวยงามนะครับ รู้สึก ผมรู้สึกว่าตัวเจ้า Oppo เนี่ยออกแบบแพ็กเกจเนี่ยได้ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว เปิดออกมานะครับผม ตัวนี้เราก็จะเจอ เอ่อ เจ้ามือถือนะครับ อ่ะ ขอออกมาก่อน ภายในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ ตัวนี้เปิดออกมาก็จะเป็นคู่มือนะครับผม คู่มือก็จะมีสองอย่าง แล้วก็ก็คือจะมี Quick Guide นะครับ จะเป็นภาษาต่างๆ ก็จะมีบอกนะครับว่า เอ่อ รอบๆตัวเครื่องคืออะไรยังไงบ้างนะครับ อ่า อย่างเช่นเรามาดูกัน อ่า อ่า ก็จะมีระบบบอกว่า standby เวลาเนี่ย standby เครื่องเนี่ยเท่าไหร่กี่ชั่วโมงยังไงนะครับผม ก็ลองดูกันได้ ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่าอันนี้ ก็ต้องพิสูจน์ดูกัน ต่อไปอันนี้ก็ข้อมูลพื้นฐานก็เหมือนด้านนอกเลย ตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ สองพัน มิลลิแอมป์ ซึ่งถือว่าก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเยอะมากนะครับ แต่ด้วยราคาแล้วก็ด้วยหน้าจอที่เล็กเนี่ยก็ใช้งานได้ประมาณหนึ่งวันนะครับผม ก็เกือบ แต่ถ้าเล่นเยอะๆก็อาจจะต้องชาร์จบ่อยนะ อันนี้ก็หน้าจออะไรต่างๆ ส่วนตัวนี้อันนี้ข้อมูลแนะนำก็เหมือนกับเป็นคู่มือต่างๆ อ่า ซึ่งบางทีเราก็ไม่ได้ดู อ่า ต่อไปมาดูครับ อันนี้เจ้าแท่นชาร์จนะคะ อันนี้อะแดปเตอร์ทำออกมาได้สวยงามมาก รู้สึกค่อนข้างดูแข็งแรงนะครับผม นะจะดูเทียบแล้ว ก็ครึ่งหนึ่งของตัวเครื่องนะครับผม อันนี้อ่ะตก ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าก็ดูแข็งแรงงานดีนะครับผมอันนี้ ส่วนสายตัวนี้ก็ปกติก็เป็นสาย Micro ยู เอส บี ธรรมดานะครับ ก็ต่อกับ ใช้เป็นสาย Data ได้ ทางข้อมูลได้นี้ก็จะเป็นสายหูฟัง ผมก็จะมีปุ่ม แล้วก็ตัวนี้หูฟังอ่าก็ทั่วๆไปไม่มีอะไรมาก การใช้งานก็โอเคดีอ่าต่อไปมาดูตัวเครื่องกันนะครับผมอ่าขอพลิกมาด้านหลังก่อน อันนี้ผมเปิดฝารอไว้ละ กล้องหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะมีแฟลชด้วย นะครับ อันนี้ ซิมใส่ได้ทั้งหมดสองซิมนะครับ ก็คือจะเป็นไมโครซิมแล้วก็นาโนซิมนะครับ ก็คือซิมที่หนึ่ง กับซิมที่สอง แล้วก็ตัว ไมโครเอ่อ micro เอส ดี card ก็จะใส่ได้เช่นเดียวกันตัวนี้ อืม ตัวนี้แบตนะครับก็จะถอดถอดไม่ได้ มันจะแนบมาเลยอ่าตัวนี้คือผมเอ่อตัวที่ซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นสีขาว นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขอประกอบลงไปก่อน อ่า ถ้าหากว่าได้จับเครื่องจริงๆนะจะรู้สึกได้ว่างานเขาค่อนข้างแน่นละเอียดแล้วก็สวยงามนะครับ จะเป็น ด้านหลังเนี่ยคือมันจะเงาเงาเห็นไหมครับผมอ่า ส่วนตัวด้านข้างมีอะไรบ้างอ่ะดูที่ก้นกันก่อนเลยก็จะมีสายเอ่ออันนี้รูที่ใช้สำหรับสนทนานะครับ แล้วก็จะเป็นสาย micro ยู เอส บี สำหรับชาร์จ ต่อไปนี้ก็จะเป็นปุ่มเสียงนะครับ ก็คือเปิดปิดเสียง อ่าตัวส่วนรูด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ แจ็คนะครับหูฟังมาตรฐานทั่วไป ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ตัว เอ่อ lock screen นั่นเอง ก็ดูเรียบง่ายดี อ่า ส่วน มาดูหน้าจอกันนะครับผมหน้าจอก็ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับผมสำหรับ ใช้ตัวนี้แต่ว่าบางคนก็อาจจะมองว่ามันเล็กไปนะครับผมอ่าแล้วก็สไลด์ขึ้นนะครับก็ตัว Oppo ตัวนี้ก็จะเป็นปกติไม่มีอะไรเป็น ยู ไอ ปกติ แต่สิ่งที่ชอบอย่างหนึ่งคือ เจ้าตัว wallpaper นั่นเอง คือเขาก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนไปตามที่ ล็อกแต่ละครั้งตัวนี้ซึ่งเราสามารถเซตได้นะครับผมก็สวยงามอีกแบบหนึ่ง ก็อันนี้ เมื่อซื้อนะครับผมราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวฟิล์มกันรอยมาให้เลยนะครับ เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องซื้ออะไรเพิ่มเติม แถมยังมีตัวนี้ให้ด้วยตัว cover นั่นเอง ที่ผมเห็นมาก็จะมีอยู่สองสีก็คือสีเขียวกับสีน้ำเงินเอ่อสีกรมท่านะครับเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ ก็ปิด ใส่ลงไป ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยสำหรับราคานี้ซื้อแล้วเราก็ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็ใช้งานได้เลย เหมาะสำหรับ ใครบ้างอาจจะเป็นนักเรียน นักศึกษาหรือซื้อให้ กับเด็กๆนะครับผมพวกเ, เด็กมัธยมอะไรเงี้ยเวลาหายอะไรเราก็ไม่ค่อยเสียดายมากหรือจะใช้เป็น spare ก็ได้ แล้วจะบอกว่าพวกกล้องอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเลย เดี๋ยวไปดูคลิปอื่นกันนะครับสำหรับตัวการ review ของเจ้า Oppo Joy five นะครับผมก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ